พลตำรวจโทประวุฒิถาวรศิริผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพร้อมด้วยพลตำรวจโทธิติราชหนองหานพิทักษ์ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางและพลตำรวจตรีสิริพงษ์ติมูราผู้กำกับการกองบังคับการปราบปรามการกระทำเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือว่าปอท.ก็ร่วมกันแถลงข่าวนะคะจับกุมนางสาวชยาภาโชคพรบุตรศรีอายุ 48 ปีซึ่งเป็นเจ้าของ Facebook ที่ใช้ชื่อว่าชลิสาบีที่มีการโพสต์ข้อความว่าจะมีการปฏิวัติซ้อนในเวลา 12 นาฬิกาเมื่อวันที่ 10 มิถุนายนที่ผ่านมาและมีการเผยแพร่ไปในสังคมออนไลน์ซึ่งทางตำรวจได้มีการติดตามหาตัวผู้โพสต์ข้อความดังกล่าวได้ในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการเมื่อวานนี้พร้อมของกลางเป็นโน้ตบุ๊กแท็บเล็ตกล้องถ่ายวิดีโอและโทรศัพท์มือถือโดยจากการตรวจสอบพบว่า Facebook นี้เคยมีการโพสต์ข้อความที่หมิ่นสถาบันพระมหากษัตริย์อีกด้วยเจ้าหน้าที่จึงได้แจ้งข้อหาประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 และความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์ ด้านผู้ต้องหาได้ให้การสารภาพนะคะบอกว่า ตนเป็นผู้โพสต์ข้อความดังกล่าวจริงแล้วก็ทำไปโดยรู้เท่าไม่ถึงการภายหลังมีการสอบสวนขยายผลกลุ่มที่เกี่ยวข้องพบว่านางสาวชยาภามีความเกี่ยวข้องกับนายแจ็คหรือกฤตินัยเทพสายที่ออสเตรเลียและเป็นคนรู้จักกับนายอเนกซานฟรานหรือมนูญชัยชนะซึ่งได้มีการแบ่งการทำงานเป็น3ระดับตั้งแต่ผู้บงการปฏิบัติการและแนวร่วมซึ่งผู้ต้องหาอยู่ในระดับปฏิบัติการและหลังจากนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจจะดำเนินการประสานไว้ยังต่างประเทศเพื่อขอจับกลุ่มผู้ต้องหาในต่างประเทศซึ่งด้านเจ้าหน้าที่ก็ฝากถึงประชาชนนะคะว่าถ้ารับข้อความที่หมิ่นเมลามกอนาจารหมิ่นสถาบันสร้างความแตกตื่นไม่ควรนำขึ้นเผยแพร่หรือส่งต่อและขอให้ใช้วิจารณญาณเพราะอาจต้องเสียใจภายหลังค่ะ